สวัสดีครับท่านสมาชิกวิลเลอร์พิเจนเวลานี้นก มาแล้วนะครับ แปดโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับ มาแล้ว แยกมาจาก กรงเอกบ้านแหลม เจ้ามิ้วของสุธีลงก่อนเลย นะครับเจ้ามิ้วเจ้ามิ้ว เจ้ามิ้วของสุธี เอาลงแล้ว ลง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  ลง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  ลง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  มาเป็นชุดมาเป็นชุด ลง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  ลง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  ลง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  ลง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  ลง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  ครับก็ ยังไม่ได้นับจำนวนนะครับแต่ก็มาชุดแรกมามาเป็นฝูง นะครับ ก็เจ้ามิ้วของสุธีแกะแป้นก่อน เอาถ้วยไป ถ้วยน้ำปลานะ เจ้ามิ้วเจ้ามิ้ว ก็ บิน ใช้เวลาบินเท่าไหร่เนี่ย สิบเอ็ด ปล่อยหกโมงยี่สิบเจ็ดโมงยี่สิบนับหนึ่ง เจ็ดโมงยี่สิบ แปดโมงยี่สิบนับสอง สองชั่วโมงลบไปเก้านาที อ่ายี่สิบ ยี่สิบ สองชั่วโมงร้อยยี่สิบลบไปเก้านาที ร้อย ร้อยสิบเอ็ดนาที วันนี้บินร้อยสิบเอ็ดนาทีนะครับ ระยะทางร้อยสี่สิบสองกิโล ปล่อยจากเอ่อน่าจะเป็นเอ่อเขาเรียกเขาเต่านะ นะครับ เช้านี้ก็มีนกบินผ่านหลายฝูง ผ่านก่อนหน้านี้น่าจะเป็นแถวแถวเอ่อหาดเจ้า หาดเจ้าอะไรพวกนี้แหละ นะครับ หาดเจ้าบ้านแหลม ประมาณนี้ ตอนนี้ก็เงียบแล้วแต่ไม่รู้ว่าครบหรือเปล่านะนกเดี๋ยวดูก่อน ครับดูดูแล้วก็หนาตาเหมือนกัน น่าจะมาเยอะ น่าจะมาเยอะ <coughs> ยังไม่ได้นับนะครับแต่ดูว่าหนาตา สี่แปดสิบสอง สิบหกสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบสามสาม สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด สามเจ็ดขาดนิดหน่อย สี่แปดสิบสองสิบสาม สิบสามสิบเจ็ดยี่สิบยี่สิบสามยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบ สามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามเจ็ดตัวขาดสี่ตัวตอนนี้นะครับ สีโกโก้สีโกโก้มีเจ็ดสามสี่ห้า หกสีโกโก้ขาดหนึ่งตัว นะครับสีโกโก้ขาดหนึ่งตัว ขาดใครวะอ๋อขาดเจ้าหัวด่าง โกโก้หัวด่างตัวผู้ เอามาอีกสอง ลงเร็ว เอาใคร หนึ่งสอง สาม สี่ ครบนะครับครบแล้ว ก็มีนกคนอื่นมาตัวหนึ่งเนี่ยเกาะอยู่เสาทีวีแหละนะครับ แถมมาตัวหนึ่ง ไม่รู้นกใคร ก็ครบแล้วนะครับ ตกฝูงนิดหน่อยช้านิดหน่อยสี่ตัว ตอนนี้มาครบละ สี่สิบเอ็ดตัว ครับครบสี่สิบเอ็ดตัวแล้ว กินกลูโคสผสมน้ำผึ้ง นะครับโดบโดบหน่อย บางกรงก็ให้อิเล็กโทรไลต์ให้ อะไรต่ออะไรแต่ที่นี่ไม่ให้ ให้ของที่มันเป็นประโยชน์ เต็มๆพวกน้ำผึ้งกลูโคสนะครับ นกมันแข็งแรงมันฟื้นตัวเองไม่ต้องไปใช้ยาโดบช่วยมันฟื้น ถ้าอย่างนั้นแสดงนกมันไม่ไหวแล้วสภาพไม่ไหวต้องใช้ ต้องใช้ยาโดบใช้อิเล็กโทรไลต์ นะครับ ถ้านกแข็งแรงไม่ต้องหรอกนี่แหละน้ำผึ้งกลูโคสเนี่ยแหละพอแล้ว ฟื้นเอง ฟื้นแบบธรรมชาติ ไม่ต้องใช้ยาช่วย ขั้นตอนต่อไปก็เล็งๆว่าตัวไหนได้รับอุบัติเหตุเฉี่ยวชนมาบ้าง นะครับ การรับนกเนี่ย ก็ หนึ่งนับจำนวน แล้วก็ ดูว่า มีอะไรผิดปกติไหม มีร่องรอยไหม นะครับ ครบวันนี้ครบ ครับก็ตอนนี้ท้องฟ้าก็ นิ่งๆลมนิ่งๆนะครับ บินใช้เวลากว่ารอบก่อนนิดหน่อย นะครับ เลยมานิดหน่อย ก็แสดงว่า ก็ยังพอมีลมบ้างช่วงระหว่างทางที่นกบินกลับมาเนี่ยนะครับ ไอ้กรุงเทพเรามันนิ่งเองเนี่ยตอนนี้ลมมาแล้ว ลมทะลุมาแล้ว แต่ว่าเช้านี้ลมนิ่ง นะครับ พรุ่งนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรถ้านกกินข้าวกันดีนะครับ นกกินข้าวกันดีก็ เห็นว่า คนซ้อมเขาจะไปนู่นน่ะ ร้อยหกสิบหรือร้อยเจ็ดสิบโลเนี่ย ก็โอเคนะ พอได้ก็ซ้อมไปนะครับ แต่กลับมาที่ต้องพัก วันหรือสองวันแหละ นะครับ วันนี้ก็นอนอย่างเดียวกลับมานอนอย่างเดียวไม่มีการปล่อยบิน อาหารการกินนี่ต้องบดละเอียดให้กินอย่างเต็มที่ให้ย่อยง่ายช่วงที่นกกลับมาเนี่ยนะครับ แล้วตอนเย็นนี่ก็กินอาหารหนัก ช่วงนกกลับมาเนี่ย สภาพร่างกายมันเนี่ยมันบินมาเยอะ นะครับกล้ามเนื้อถูกใช้งาน ระบบย่อยภายในมันก็อาจจะ ทำงานหนัก นะครับ เพราะฉะนั้นการให้อาหารนกที่กลับมาเนี่ยเป็นไปได้ก็ให้อาหารอ่อนไป <coughs> จะกินมากกินน้อยไม่เป็นไรหรอกให้อาหารอ่อนที่ ย่อยง่ายนะครับ ก็ เอาไปทำกันเองแล้วกันว่าอะไรที่มันจะควรจะบดควรจะ ไม่อยากจะพูดไปพูดไปเดี๋ยวบางคนเขาอาจจะไม่ได้ทำเหมือนเรา อาจจะมองแปลกๆนะครับ ตรงที่เคบางบอนจะกลับมาเนี่ยต้องอาหารต้อง อะไรบดได้ต้องบดไอ้ที่มันย่อยยากเนี่ยอย่างข้าวโพดเนี่ยผมก็ต้องบดนะครับ ถั่วก็ต้อง บด อะไรที่ไม่ต้องบดก็ไม่ต้องบดอันไหนที่มันแข็งก็ต้องบดนะครับ ข้าวกล้องอาหารเสริมเนี่ยมันจะเป็นไปบดหรอกไม่ต้องไปบดมันหรอกนะครับ คือ เราก็ใช้ดุลพินิจใช้สติปัญญาแล้วกันนะ การเลี้ยงนกเนี่ยมันไม่ได้เลี้ยงไม่เหมือนกันหรอกแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็มีทั้งคนเก่งเก่งจริงเก่งไม่จริงอวดเก่ง เยอะแยะนะครับ อวดรู้แต่รู้ไม่จริงก็มีรู้จริงก็มีคนรู้จริงเลยบางทีเขาก็ไม่พูดก็มี ครับ นกคุณเสียก็ไม่ได้เก่ง ไม่เก่งหรอกนะครับแต่อาศัยว่าอยู่กับนกมานาน นะครับ อยู่กับนกเลี้ยงนกด้วยตัว ตัวเองนะครับ อะไรอะไรมันก็ผ่านหูผ่านตา เลี้ยงนกเนี่ยเราก็ต้องเก็บข้อมูลไว้นะครับไม่ใช่ว่าเลี้ยงไปวันๆหนึ่ง เราไม่ใช่ลูกจ้างเลี้ยงนกที่ว่าเลี้ยงเสร็จให้พ้นหน้าที่แล้วก็ รอรับเงินเดือนแบมือของเงินเดือนไม่ใช่ เรามันเป็นทั้งไอ้ไอ้ เจ้าของกรงเป็นทั้ง จับกัง นะครับ สากกระเบือยันเรือรบอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ four in one นะครับเรียก four in one ทำมันทุกอย่างอะไรอะ เจ้าของ เทรนเนอร์ อะไรอ่ะ คนซ้อมนกคนขูดขี้ สี่อย่างเลย นะครับ four in one โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ถ้าไม่มีอะไรก็ได้ชมกันอีกชุดหนึ่ง นะครับ พรุ่งนี้ชุดอาจจะโหดหน่อย แต่ก็ไม่รู้จะโหดจริงไหมนะครับ DK บางบอนไม่ไม่กลัวอยู่แล้วไอ้เรื่องซ้อมนกเนี่ย ไม่กลัวระยะทางนะครับ แต่กลัวนกบินผิดร่องอย่างเดียวนะครับ ถ้าบินผิดร่องเนี่ย โอกาสที่จะสาบสูญมีนะครับ คุณเอาเรื่องฝนเรื่องอะไรเนี่ย ก็มีบางคนบอกว่าทำไมไม่ฝึกให้นกบินฝนบินอะไร คือเราก็ต้องคิดแทนนกนะ นกนี่มันฉลาดนะครับ นกนี่มันฉลาด ถึงเวลาเนี่ย มันเจอฝนแข่งเจอฝนเนี่ยมันก็ต้องเอาตัวมันรอด แต่ด้วยความฉลาดหรือว่าสัญชาตญาณของนกเนี่ย มันฉลาดไม่ลึกเหมือนคนหรอกนะ คนนี่มันฉลาดกว่า นกนี่มันฉลาด คือ มันฉลาดแบบสัญชาตญาณมันนะนะครับ เวลาซ้อมหรืออะไรเนี่ยช่วงมันยังเป็นลูกนกอยู่เนี่ยมันยังไม่แกร่งเนี่ย เราต้องซ้อมอย่าให้มันเจอฝน นะครับ ถ้าเจอฝนเนี่ยมันจะหลบหลบฝนแล้วก็ออกทะเลออกอะไรไปเลยบินผิดร่องผิดคูไปเลยเพราะฉะนั้นเวลาซ้อมช่วงแรกๆเนี่ยนกที่ยังไม่ได้แข่งเนี่ย เลี่ยงฝนเลี่ยงได้ก็ต้องเลี่ยง มันจริงอยู่ฮะแข่งเนี่ยมันยังไงมันก็ต้องเจอฝน ไม่ว่าสายไหนอะ สายเหนือสายใต้สายอีสานคุณเจอฝนหมดนั่นแหละ จะเป็นหน้าหนาวหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีอะ